สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา วันนี้มารายงานตัวนะครับ ก่อนเที่ยงนะก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ เป็นวันแห่งอำนาจของประชาชนนะครับ มีประมาณ 30 วินาที <laughs> เมื่อเราเข้าคูหา ฉะนั้นการใช้อำนาจครั้งนี้นะครับ ขอให้พวกเราใช้อำนาจให้เต็มที่นะครับ เลือกคนที่เรารัก เลือกพรรคที่เราชอบ ชอบใครชอบมัน ก็ดูว่าใครจะทำให้ชาติบ้านเมืองพิจารณาเองนะครับทำเพื่อชาติบ้านเมืองหรือว่าใครทำเพื่อพวกพ้องและตัวเอง ก็คิดเองนะครับ ส่วนนี้เป็นอิสระเป็นสิทธิของเรานะครับ ใช้สิทธิเต็มที่กันแล้วกันนะครับ อย่าได้ไปลุ่มหลงกับอามิสสินจ้างทำให้เราขาดการพินิจพิเคราะห์เนาะนะครับ อันนี้ก็ฝากกันไว้สำหรับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยผมเชื่ออย่าง การตัดสินใจแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเต็มไปด้วยเหตุและผลเพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอารมณ์ศิลปินเนี่ยมันเป็นคนละเอียดอ่อนนะครับ ละเอียดอ่อน ไม่มีใครที่จะมาชักจูงนะให้ไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นมีสติในการที่จะคิดพิจารณาด้วยตัวเองและเพื่อตัวเองเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าที่เราเห็นกันที่เราอยู่ในกลุ่มแฟนคลับหรือ FC น้องต้นข้าวเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่สังเกตดูการเม้นการโทรเข้าไปหน้าใหม่การออกความคิดเห็นเนี่ยมันเต็มไปด้วยเหตุและผลมันบ่งบอกว่าโดยธรรมชาติของกลุ่มคนพวกนี้นะเราท่านเนี่ยเป็นคนที่เต็มไปด้วยเหตุและผลนะไม่ได้ใช้อารมณ์สังเกตดูนะสังเกตดูเลยไม่มีปสดพูดง่ายๆ <laughs> เพราะว่าตามประสบการณ์นะถ้ารวมคนหมู่มากๆเนี่ยส่วนมันก็จะมีนะประเภทปสด <laughs> แต่ FC น้องต้นข้าวนี่ยังไม่ปรากฏก็แสดงว่าเป็นกลุ่มคนพิเศษนะครับที่เต็มไปด้วยเหตุและผลมีเหตุและผล มีความพร้อมมีมุ่งมั่นอย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ นะให้ลูกสาวที่ตัวเองรักนะ ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ในวงการได้ดีที่สุดเท่านั้น สังเกตดูนะมีแต่ความหวังดี เนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละครับฉะนั้นผมก็ไม่ต้องห่วงว่าการไปใช้สิทธิ์นี้สำหรับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย รับรองไม่วอกแวก <laughs> แต่ละคนก็ตัดสินใจ จากการพินิจพิเคราะห์ตัวเองแล้วก็รับรองสิทธิ์ครั้งนี้ต้องมีคุณภาพแน่นอน นะใช่ไหมครับหรือยังไงก็เม้นลงกันข้างล่างได้ นะครับยังไงก็เม้นบอกกันด้วยวันนี้ไปใช้สิทธิ์หรือยัง ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งถ้าบอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ไม่ต้องบอกนะ จะเลือกแดงเลือกแดงเลือกส้มเลือกน้ำเงินเลือกฟ้าเลือกเขียวก็ว่ากันไป แล้วแต่นะครับแล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย เมื่อเรามีโอกาสก็ใช้โอกาสนี้เต็มที่ก็แล้วกัน พูดถึงเรื่องการเมืองมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเรามาดูที่การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวกับในบทบาทของน้องต้นข้าว สังเกตดูทุกวันนี้น้องต้นข้าวเนี่ย หลังจากที่รางวัลไทยรัฐอวอร์ดประกาศออกมา เสร็จแล้วนะครับทุกอย่างนะครับเรื่องดีๆเนี่ยไหลมาเทมา ไหลมาเทมา มันเป็นตัวบ่งบอกมันเป็นโฟลิโอนะถ้าพูดภาษาศัพท์ทางวิชาการนะมันเป็นเกียรติประวัติ เป็นเกียรติประวัติที่รับรองว่า บุคคลคนนี้เป็นบุคคล มีคุณภาพในสายอาชีพนี้ แต่ละสายอาชีพเนี่ยเขาก็จะมีเกียรติประวัติ แต่ละสายอาชีพมันก็จะมีองค์กรที่เขาจะรับรองคุณภาพ ถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นโอ้ข้าราชการดีเด่นได้รับโล่รางวัลได้ โล่ทองคำเนี่ยนะครับได้ถ้วยทองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า อันนี้มันเป็นเกียรติประวัตินะเขาเรียกว่าบันทึกไว้ในโฟลิโอ เวลาเราจะไป นะที่ไหนๆก็จะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ นะน้องต้นข้าวเนี่ยแง่แหละครับไทยรัฐอวอร์ด แล้วก็ MCOT เนี่ย Thailand Top Vote นี่นะครับของช่องMCOT TV เนี่ย ช่อง 9 MCOT TV นี่ก็เนี่ยหลายๆเรื่องนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญ คนที่มารับรองเนี่ยอีกชุดหนึ่งก็คือศิลปินแห่งชาติ ศิลปินผู้อาวุโสในวงการ ขนาดคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาตินะครับที่ ในด้านกวีเนาะ เขียนบทกวีเนี่ย แล้วก็ยังแต่งบทกวีให้น้องต้นข้าวโดยเฉพาะเลย คุณครูสลา อันนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง ที่มีความเชี่ยวชาญมากในด้าน นักร้องในการประพันธ์เพลง ปั้นนักร้องมาหลายคนที่โด่งดังมากอยู่ในฟ้าเมืองไทยทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนแคนเป็นอะไรเนี่ยนะครับที่เราเห็น หลายคนนะครับต่ายอรไทยอย่างเงี้ย ล้วนแต่เป็นคนดังๆนะครับในวงการลูกทุ่งเนี่ยผ่านมือ คุณครูสลาทั้งนั้นนะครับ ก็มารับรอง โดยการ จากที่ขัดเกลา ในรายการเสร็จแล้วก็ยังมาไม่เคยลืมน้องต้นข้าว แล้วก็มาขึ้นเวทีกับน้องต้นข้าวก็พูดในเรื่องต่างๆรับรองชื่นชม ประกาศ ให้โลกรู้ว่า ต้นข้าวสุปรียาเธอคืออนาคตของราชินีลูกทุ่ง นี่ปลื้มใจไหม เราเป็น FC ในฐานะที่เราเป็น FC เนี่ย พอได้ยินพอได้เห็น สิ่งที่คุณครูสลาพูดนะครับเห็นหลายๆคนที่ ผมเชื่อได้หลายคนนะครับมีความสุขแน่นอน นะเพราะว่าเป็นการประกาศรับรองจากบุคลากรที่ อยู่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่ง ที่ปั้น ซุปเปอร์สตาร์ในวงการลูกทุ่งเนี่ยมาหลายคน ขนาดบอกว่าอนาคต เธอคือราชินีลูกทุ่งแต่มีเงื่อนไขว่า ต้องรักษา ตัวเองไว้ให้ได้ ต้องอยู่ตัวเองประคองตัวเองให้อยู่กับชื่อเสียงเนี่ย ให้ได้ เพราะว่าเวลาชื่อเสียงมาเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่จะไหลเข้ามานะมันมีมารนะมันจะมีมารเข้ามาผจญมันจะทำให้วอกแวกเราจะเห็นว่าศิลปินลูกทุ่งคนหนึ่ง นักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่อายุน้อยๆนี่แหละ นะที่เคยโด่งดังมากมาในสายเดียวกันนี่แหละ นะก็เลยนั่นแหละไป มันมีมารผจญมันดึงไป ก็ออกนอกลู่ไปเนี่ย อนาคตที่ มันจะรุ่งโรจน์เนี่ยมันก็เลยมันก็เบี่ยงไป นะมันก็ได้มันก็ไปนะครับฉะนั้นคำเตือนของคุณครูสลาเนี่ย นะทั้งเตือนทั้งชมเนี่ย ทั้งชี้แนะเนี่ยนะเป็นเรื่องที่สมควรที่ ทั้งฝ่ายจัดการทั้งคุณย่านิวทั้งคุณย่านีนะครับอาจารย์นิว แล้วก็ตัวน้องต้นข้าวเองต้อง พึงตระหนัก เป็นความหวังดีของผู้อาวุโสเนาะ นะครับอันนี้ในฐานะที่พวกเราเป็น FC ก็ ทำอะไรไม่ได้มาก ก็ได้เพียงแต่ว่าคอยสะกิดเตือนเท่านั้น คอยย้ำเตือนในสิ่งที่ดีๆที่เรามองเห็นแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ช่วยกันประคับประคองทนุถนอม ให้น้องต้นข้าวอยู่ในวงการนี้นานๆให้น้องต้นข้าวประสบความสำเร็จให้สมกับที่ บุคลากรผู้คร่ำหวอดในวงการท่านรับรองไว้ว่าอนาคตเธอคือราชินีลูกทุ่ง <laughs> นะขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม ชมคลิปครั้งนี้จนจบ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ลืมบ้านทีธงธร ชาแนลให้กำลังใจอยู่เสมอ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณทุกคนเลย นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ